อ่ะโอเคมาเรามาดูการทดสอบอามือถือ realme gt neo สาม ที กันนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ในโหมดฝึกซ้อมเกม Apex Legends Mobile นะครับผมกราฟิกที่ผมปรับเนี่ย ผมปรับอยู่ที่ Extreme HD นะครับผมแล้วก็ Ultra นี่ปรับไปสองอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหมหกสิบ fps ดูมุมขวาบน หกสิบ fps แล้วก็กราฟิกเนี่ยสูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะปรับได้นะ
Searching forward.
ก็ลื่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็ลื่นอยู่นะฮึบฮึบ
Reloading. Searching. Reloading.
เนี่ยอันนี้ผมเปิด
Searching forward.
gyro ด้วยนะครับผมผมเปิด gyroscope ด้วยนี่เห็นไหม
Reloading. Searching forward.
เล่นได้นะ แต่ว่าถ้าไปเล่นใน map จริงๆเนี่ย อาจจะมีกระตุกบ้างบางช่วงนะครับ เพราะว่า map map ซ้อมกับ map จริงมันจะใหญ่กว่า map จริงมันจะใหญ่กว่า map ซ้อมนะ นี่นี่โอเค เดี๋ยวผมจะขอปรับเป็นกราฟิกราบลื่นแล้วก็เป็น frame rate ultra นะครับผม เพราะว่าเวลาผมเล่นจริงเนี่ย ผมจะปรับภาพแบบนี้เล่นนะ ทุกคนก็น่าจะปรับภาพแบบนี้แหละในการเล่นจริง ผมว่าไม่น่ามีใครปรับภาพแบบสูงสุดในการเล่นหรอกนะเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันนะ ถึงคุณจะใช้มือถือแรงๆเป็น iPhone สิบสาม เลยคุณก็น่าจะปรับภาพแบบนี้เล่นอะนึกออกไหมโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปทดสอบสักหนึ่งเกมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอ่าเราเอาเป็นโหมดไม่จัดอันดับนะเออไปเออโอเค นี่ เราเล่นเฟสแล้วกัน
Time to win and stay alive.
<laughs> อันนี้ผมอัดอ่าผ่านตัวไอ้ไอ้นี่นะ ครับผมอัดผ่านโปรแกรม
I haven't found my limit.
iMyPhone ผมไม่ได้อัดผ่านตัวเครื่องนะ
You think this suit will bring you a better life?
เราเล่นเฟสเลย
But it only brings death.
This is your champion.
ก็จากที่ผมลองเล่นมานะครับผมมันจะกระตุกช่วง ช่วงลงอะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นทุกเครื่องนะ ไอไอช่วงที่กระโดดจะถึงพื้นอะมันจะกระตุกอยู่นิดนึง
We jump and we finish this job.
อ่าเราเป็นคนโดดเราโดดเลย
No mistakes.
โดดลงตรงนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคอยดูดีๆนะ มันจะมีช่วงที่กระตุกอยู่ ตอนที่มันใกล้จะถึงพื้น เนี่ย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 แหละช่วงนี้แหละเนี่ยแป๊บนึงครับผม แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม มันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ผม ว่า
Anyone caught in the phase chamber will be temporarily banished.
น่าจะเป็นที่เกมมั้ง เพราะว่ามันเป็นทุกเครื่องเลย นะ
They can't kill or be killed.
โอเค ไม่มีปืนเลย
Medkit here.
Medkit here.
นี่ไง
Using grapple.
Round one. Beginning ring countdown.
Searching forward.
It's go time. Reloading.
อันนี้ฝีมือผมจะเก่งหรือไม่เก่ง
Attention, the Climatizer is now active.
อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะ <laughs> แต่ว่าประเด็นของวันนี้
Here I go.
คือ
It's go time.
มาทดสอบมือถือในการเล่นเกม Apex Legends ให้ดูเฉยๆนะ ว่า มันลื่นไหมหรืออะไรลองพิจารณาสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย
Shield battery here.
ผมเล่นมาวันนี้เนี่ย น่าจะ สี่ห้า ชั่วโมงอะ เล่นแต่เกมนี้เกมเดียวเลยนะ ผมคิดว่าลื่นนะ เป็นอะไรที่ลื่นมาก ถึงมันจะไม่ลื่นเหมือนพวก iPhone ก็เหอะ แต่ว่า
Ultimate's ready to go.
ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่าเล่นได้
Searching.
แต่ปรับภาพสูงๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอาการอะไรหรือเปล่า เออ แล้วก็ ที่เห็น มีอาการกระตุกคือ อ่า จะกระตุกช่วง ถ้าเราใช้สโคปคูณสี่ขึ้นไป มันจะกระตุกเป็นบางช่วงที่เรากดซูม เดี๋ยวผมเอา ปืน
My ultimate is ready. Taking fire, amigos.
เฮ้ย
I'm going in. This dude's not with us.
มันจะกระตุกเป็นบางช่วงที่เรากดซูมในสโคปคูณสี่ขึ้นไปนะ
Con.
Found an enemy.
Enemy taken down. Charging up my shields.
อุ๊ย
Searching.
Taking heat.
Oh look,
เออ
someone wandered into our safe space.
ผมยิงได้ตัวหนึ่ง
Reloading. Reloading.
<laughs> เพื่อนมาช่วยหน่อย
They're shooting going in!
อ่า หมดตี้ ครับ
I killed an enemy.
คนละตัว
I hope my kids saw that.
เฮ้ย ไอ้นี่ จัดไปสองเลยเหรอ
Two enemies left. They won't end my family's legacy. Enemy.
I got you, friend. Using meds. Come on, come on, come on.
ตอนนี้ก็ยังลื่นอยู่นะครับผม
I will return this favor. I swear it. Healing.
ยังไม่มีกระตุกนะ
My time's not up.
มันก็ไม่กระตุกหรอกนะ
Reloading.
อันนี้จากที่ผมทดสอบมาหลายชั่วโมงแล้ว เพราะว่าผมตั้งใจที่จะซื้อมา
Recharging my shields.
เล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะ
Stay on lookout.
ที่ซื้อมาเนี่ย คือที่เครื่องอ่ะมีเกมนี้เกมเดียวลงเลย
Surging forward. Another crew's in.
อุ๊ย
We've been set up.
อีกแล้วเหรอวะ
Recharging my shields.
Jump pad out.
เพื่อนไปไหน อะ
The enemies are shooting right here. Attacking. Reloading.
And looks like we got an enemy over.
Oh look,
อืม
someone wandered into our safe space.
น็อกไหม
Boom, another one down.
ต้องมีเพื่อนแน่เลย
Recharging shields. Charging up my shields.
Rings up ahead.
I am repairing myself.
Surging extended sniper mag here, level three.
Warning, ring movement in progress.
Reloading.
เห็นไหม ยัง ยังไม่มีอาการกระตุกเลยนะเดี๋ยวผมจะลองหาคูณสี่
Un toque. Healing.
Care package being delivered.
มาใส่ให้ดูเอา นี่เราวิ่งนอกวงนี่หว่า
Grappling.
ดู เอฟ พี เอส ตรงมุมขวาบนนะครับผม ก็ยัง หก สิบ อยู่ตลอดเวลาเลยนะ
Ooh, that's got a kick.
ถามว่าเรื่องการทัชสกรีนอะไรพวกนี้ลื่นไหม บอก บอกเลยว่าลื่น มากการทัชสกรีน
Extended sniper mag here. Level three.
คุณเคยจับมือถือพวกตัวท็อปของ เอ่อ ซัมซุง พวกนี้ไหม feel เดียวกันเลย
Here I go.
feel เดียวกันกับมือถือเครื่องละ สองหมื่น เลย feeling การ touch นะ แต่ว่าผมไปจับมือถือรุ่นอื่นที่ราคาหมื่นหนึ่งอ่ะ คือของ ของ เอ่อ Xiaomi อ่ะ ราคาหมื่นกว่าบาท ไอ้ ที สิบเอ็ด อะไรอ่ะ สิบเอ็ด ที อ่ะ การทัชมันไม่ลื่นเท่าตัวนี้นะ
Replicator being delivered.
Ultimate's ready to go.
ตัวนี้ทัชทัชลื่น
Banishing them with the phase chamber.
กว่า
I need to flash back.
ทัชมันจะติดมือกว่า ไอ้ตัวนั้นมันจะทัชแล้ว แบบหน่วงนิดนึงอ่ะ
It's go time.
มัน มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก แต่มัน มันรู้สึกได้อ่ะ เวลาเราจับอะไรที่มันเร็วกว่า แล้วไปจับตัวที่มันช้ากว่า แล้วมันรู้สึกได้อะ เออ แต่ถ้าไม่เคยจับ มันก็อาจจะไม่รู้สึกอ่ะ มัน แต่ถ้าเคยจับ ไอ้ตัวนี้แล้วไปจับอีก ไอ้ตัวที่มันช้ากว่า มัน เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันช้ากว่า
Surging forward.
เพื่อนไปไหนวะ ต้องตามมันครับ เพราะว่ามันโหด
Here I go.
Surging forward.
ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย ไอ้ที่อยู่หน้าจอผมเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้ว โหมดโฟกัสหน้าจอ แต่ ทำไมมันมาอยู่ตรงกลาง มันบั๊กเหรอ
Here I go.
อ๋อ มันบั๊กแน่เลย ไอ้แถบตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
Evo Shield here. Level three. Ultimate's ready to go. Who's ready to fly on a zip line?
อุ๊ย เกาะม่วงครับ
I am. I need this.
เกาะม่วงอะไรวะ ข้างในอ่ะ
Shield battery here.
Yo, took down a cargo bot. Here I go. Shotgun bolt here. Level three.
Shield battery here.
Got a vault key. Extended light mag here. Level four.
บอกเลยว่าใครมีงบหมื่นหนึ่งมองหามือถือเล่น เกมอยู่
Shield battery here.
บอกเลยว่าเครื่องนี้เหมาะมากๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เล่น
Shotgun bolt here.
Apex Legends ถ้าคุณไปเล่นเกมอื่น
Level three.
มันก็ลื่นครับผม ก็ลื่นอยู่ดี นึกออกไหม ถึงจะไม่ได้เล่นเกม Apex Legends แบบผมเล่นอะ ถ้าไปเล่น พับ จี อะ ลื่นเลยอะ ลื่นโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะลื่นไหม เพราะว่าเกมนี้มันกินสเปค เยอะ
Grappling.
เยอะกว่า พับ จี อะ เล่น Free Fire นี่ โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ ยังไงก็ลื่นถ้าเล่น Free Fire เพราะว่า Free Fire กินสเปคไม่มาก แต่เกมนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะใหม่อยู่ครับผม มันก็เลย ยังมีบั๊กมีกระตุกอยู่ ต้องรอให้เขาปรับปรุง เรื่อยๆเหมือนกัน
My ultimate is ready.
แต่ในตอนนี้ผมก็ถือว่า
Surging forward.
Who's ready to fly on a zip line?
เป็นที่ พอใจแล้วนะสำหรับ
I am.
สำหรับมือถือเครื่องนี้มาเล่นเกมนี้ แล้วผมขึ้นไปไงวะ
Searching.
เขาขึ้นไปยัง ไง
Backpack here. Level three.
Searching.
The train is departing. Next stop, Capital City.
อ่าไปซะแล้ว
We could check out here.
Attention! The climatizer is now
Searching.
Using grapple.
inactive.
Ooh, that's got a kick!
ตัวนี้เปิด gyroscope ด้วยนะ
Surging forward.
gyro ก็ตามมือดีนะครับผม ถือว่าทำได้ดี ก็รวมๆก็ดีเลยแหละครับเกมนี้ มันใครมันยิงอะไรวะเมื่อกี้ ใน งบหมื่น
Anyone caught in the phase chamber will be temporarily banished.
หนึ่งเนี่ย ผมว่าเครื่องนี้น่าจะน่าจะแจ่มสุดแล้วล่ะ
They can't kill or be killed.
มั้ง
Search.
Using grapple.
ผมชอบปืนนี้มาก
My ultimate is ready.
แล้วทำไมเราไม่เห็นคนเลยวะ เราไม่เห็นศัตรูเลย
Surging forward.
Reloading.
Round two.
Searching.
Beginning ring countdown.
Grappling.
We're inside the ring. Let them keep underestimating us.
Scanning for the next ring. Check your minimap.
Attention! The climatizer is now active.
Here I go.
นี่มันจะมีกระตุกบางทีเนี่ย ที่เรา
Ooh, I would like some crystalline carbon.
ถ้าใช้ scope คูณ สามขึ้นไปอ่ะ เวลาซูมแบบเนี้ยมันจะ เอ้ย คูณสี่ขึ้นไปมัน มัน มันจะกระตุก แต่ว่าแค่นิด แค่นิดหน่อยอ่ะ เวลามันเครื่องร้อนอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นทุกทีนะ แต่จากที่ผมสังเกตมาที่ผมลองเล่นดูนะ มันเป็น
Using grapple.
แต่มันไม่ได้เป็นตลอด ไม่ได้เป็นทุกครั้ง เป็นบางครั้ง เราก็พยายามอย่าให้เครื่องร้อนหาพัดลมเป่าเวลาเล่นอะไรเงี้ย
Surging forward.
เครื่องร้อนก็พักไว้
Reloading.
เพื่อนไม่รู้เพื่อนยิงอะไรยิง
Reloading.
ยิงไว้ก่อน ยิงกับเพื่อนไว้ก่อน อุ้ย
Surging.
I am taking fire, friends.
อุ้ย ไหนวะ
Here I go.
ผมบู๊เว้ย
I am repairing myself.
ขอแจม ขอแจม
Under fire here. Taking damage from more enemies piling on us.
อุ้ย
Flashing back.
ย้อนย้อน
Ahora. Healing.
โอ้โห เกือบตายนะ เนี่ย
My time's not up.
Reloading.
โอ้โห เกือบตาย เพื่อน หาเพื่อนก่อน
Firing!
โอ้โห เกาะทอง
Grenade out. Watch out.
เอ้ย ได้ เกาะทองว่ะ
Throwing Arc Star.
ไปหาเพื่อนครับ
Setting up a zipline. Throwing Arc Star.
Firing.
Opening fire on the enemy.
เวนเอ้ย
Under fire here.
ตัวปลอมอีก
The enemies are shooting another squad attacking.
มันกวนตีนว่ะ อุ้ยโดน เฉย
Enemies are shooting at me. Reloading. Jump that out.
อุ้ย
Contact with target.
Two enemies left.
อืม
They won't end my family's legacy. Taking heat.
อืม
Charging up my shields.
ระยะใกล้เราต้องปืนนี้ครับ
Healing. My
โอ้เดี๋ยวนะ
only one.
เอออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
Contact.
Firing.
มันมาสองแล้วอ่ะ ผมแย่แน่เลย
Take the
อุ้ย
We've been set up. Enemy.
Opening fire on the enemy. Boom. Another one down.
ล้มไหมล้มว่ะ
Ten left. Get to the ring.
One went down and then more.
Fire. Under fire here.
อืม
Surging.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Recharging my shields.
ต้องเติมเลือดครับไม่งั้นโดน
One on lookout.
Movement in progress.
แน่ๆไม่ใช่เติมเลือดเติม
No way out of my way.
เกาะเอา
They won't end my family's legacy.
Grappling.
เออไอไอตัวโดดๆนี่มันโดดได้ว่ะ
Grenade out.
Care package being delivered.
Repairing my damages.
Arc star out. Care package dropping in.
These dudes not with us.
อืม
Ultimate's ready to go.
เป็นไงผม ใช้สโคปในการคุมปืนนะ
Dropping like flies.
Taking heat.
Sniper stock here. Level three.
จากที่เห็นก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่
My ultimate is ready.
ไหนวะ
Replicator being delivered.
They're dropping a replicator.
เว้ยอยู่ไหนวะ
Giving my shields a recharge.
นั่นไงนั่นไงมาแล้ว
Star. Reloading.
ฮึบ
The enemies are shooting another squad attacking. Using grapple.
ปึ๊บปึ๊บ
I am repairing myself.
เอ๊อยู่ไหนกันวะ
Round three. Beginning ring countdown.
Un toque. Healing.
เหลือสามทีมแล้วครับ
Giving my shields a recharge.
อยู่ไหนหมดเรายังไม่ได้ใช้อันติเลย
Reloading. Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
ไหนวะ อุ้ยนั่นไง
Reloading. Reloading.
Taking heat. More enemies piling on us.
อุ้ย เกือบตาย
Reloading.
Giving my shields a recharge.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Contact with target.
โอ้เกือบเกือบ
Shooting at me. Another squad is attacking us.
อุ้ยไอ้ตี้นี้ มัน
Oh, that's got a kick.
มันดึงกันขึ้นมาเหรอมันมัน ตายไปแล้วนะ
Under fire here. Un toque.
อู้ลูกปืนจะหมดสวยแล้วครับ
Healing.
Charging up my shields.
โอ้ยผมลืมเช็คลูกเลยมัวแต่ยิง
Using meds. I am taking fire, friends. Recharging shields.
ต้องหาละหาลูกก่อน
Charging up my shield.
Surging.
Ultimate's ready to go.
หวังว่าจะมีปรับมีด้วยแต่ไม่ใช่ลูกที่เราต้องการตอนนี้ผมต้องการลูกสีส้ม
Using grapple.
Surging forward. Recharging my shields. Stay on lookout.
We could check out here.
เหลือสามทีมครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าทีมละกี่คนน่าจะทีมละสาม
I am taking fire, friends.
ยิงดูก่อนยิงไปก่อนอุ้ย
Reloading.
นี่ไง อะไรของใครตรงนี้ เออ มีลูกสีส้มพอดี นั่นแหละ ที่เรา ตามหา
Extended heavy mag here, level three.
Zipline deployed.
อยู่ไหนวะ ต้องไปหาเพื่อนแล้วครับ เดี๋ยวแย่
Thirty seconds to get in the ring.
เดี๋ยวแย่เอา อุ้ยนู่นอีกตัว
Here I go. Here I go.
Reloading.
The enemy are shooting at me.
ไปไหนอีกแล้ว มันหายอีกแล้ว
Reloading.
เอ๊ะ
I, I need some help over here.
มึงหายไปไหน
I am taking fire, friends.
มันหายไปได้ไงครับ
Level four body shield means doubling my healing and shield recharges.
หรือ ผม ตาไม่ดี ไม่น่า
Contact with target.
Warning, ring movement in progress.
ใช้ skill เห รอ
Taking damage, friends.
เพื่อนโดนแล้ว สวยแล้วครับ
They're shooting at me.
Care package being delivered.
Unleashing phase chamber. Under fire here. An enemy.
อืม เติมเลือดก่อน
Replicator being delivered.
อุ้ยเขาวิ่งมา เขาวิ่งมา
Replicators on the way, amigos.
หลบแป๊บนึง
Taking fire. I need help.
ผมเติมจะเต็มแล้ว
Got let's go over here.
Surging forward. Under fire here.
โอ้โห แพ้ <laughs> เออ แพ้วง ทีมน่าจะเป็นเหลือทีมสุดท้ายมั้ง ก็เป็นไงครับ การเล่นไม่กระตุกนะ เออ ยังไม่เห็นอาการกระตุก มีแค่ช่วงที่เราโดดลงมากระตุกนิดหน่อย แค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ลื่นๆนะ แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่าคูณสี่ขึ้นไปแล้วมันจะกระตุกเวลาเรากดซูม ก็แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกครั้งนะ เป็นบางครั้ง โอเค ประมาณนี้ครับผม อืม ไปละ มาทดสอบให้ดูละ อยากให้ทดสอบอะไร อยากให้ผมลองเล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะ ลองเล่นให้ดู แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครไปซื้อก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มันลดพันหนึ่งอ่ะ เออ คุ้มมากนะ ปกติจะหมื่นสามอ่ะ เอ้ย ปกติหมื่น หมื่น หมื่นสองเก้าเก้า เออ เหลือหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเก้าเก้า หนึ่งหมื่นสองอะไร ไป ไปหาจัดกันดูได้ เดี๋ยวหาลิงก์ไว้ให้ก็ได้ โอเค ไปแล้วครับ